สวัสดีนักเรียนม.1 ทุกคนนะครับ วันนี้ครูสงกรานต์จะมาสอนในเรื่องของ การส่งเสริมและพัฒนาตนเองให้เจริญเติบโตตามวัยนะครับ ก่อนที่เราจะเรียนในเรื่องนี้นะครับ เดี๋ยวครูจะกลับไปทบทวนเนื้อหาที่เราเรียนในคลิปที่แล้วนะครับ งานเดิมๆนะครับ ครูเห็น ส่งแค่นางจูนนะครับ ฉะนั้น นักเรียนคนไหนที่งานยังไม่เสร็จอะไรสักอย่างให้ตามด้วยนะครับ เพราะว่าคะแนนของเราจะอยู่ ตามงานทั้งหมดเลยนะครับ ครั้งที่แล้วเราเรียนในเรื่องของ การเพิ่มน้ำหนักนะครับ การดูแลและควบคุม ตนเองให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน นะครับ การลดน้ำหนัก ทำอย่างไร การเพิ่มน้ำหนัก สำหรับคนที่ผอมควรทำอย่างไร นะครับ มาดู ชั่วโมงนี้นะครับ เราจะเรียนในเรื่องของการส่งเสริม และพัฒนาตนเองให้เจริญเติบโตตามวัย นะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ การที่ร่างกายของเราจะ มีพัฒนาการที่ดีนั้นนะครับ เราต้องรู้จักวิธีในการดูแลและส่งเสริม นะ และก็พัฒนาตนเองนะ ให้ร่างกายของเรา มีพัฒนาการที่ดีขึ้น มีความแข็งแรง แล้วก็มีสุขภาพจิตที่ดี เราควรทำอย่างไรนะครับ ข้อที่1 รู้จัก พฤติกรรมมนุษย์นะครับ รู้จักพฤติกรรมมนุษย์ต้องรู้จักนะครับ เพราะว่ามนุษย์แต่ละคนแต่ละวัยแต่ละเพศ ไม่เหมือนกันนะ ทำไมถึงไม่เหมือนกัน เพราะว่าต่างคนต่างก็ หลายพ่อพันแม่นะ ก็มีความแตกต่างระหว่างบุคคล การเลี้ยงดูที่แตกต่าง นะ การอบรมที่แตกต่าง การดูแลที่แตกต่าง แตกต่าง ทางด้านร่างกาย แตกต่างทางด้านสังคม หลายแตกต่างนะฮะ เขาเรียกว่าความแตกต่างระหว่างบุคคล เราก็ต้องรู้จักด้วยนะครับ ต่อไป ข้อที่2 รู้จักตนเองและผู้อื่นนะครับ รู้จักตนเองยังไงนะครับ ต้อง รู้และเข้าใจตนเอง ภูมิใจในตนเอง ตัวเองเป็นใคร อยู่ในเพศอะไร พอใจในสิ่งที่ตนเองมีนะครับ อันไหนที่ เป็นด้านไม่ดีด้านลบของตัวเองนะครับ ต้องปรับปรุงแก้ไขตนเอง และก็พัฒนาบุคลิกภาพนะครับ สิ่งที่ไม่ดีมีเกือบทุกคนครับ นะแต่ว่าต้องรู้ ว่าตัวเองไม่ดีอย่างไรแล้วก็ปรับปรุงนะรู้ตัวว่าตัวเองไม่ดียังไงมีข้อเสียยังไงแต่เขาปล่อยไว้นะครับก็ถือว่า ไม่มีการพัฒนาตนเองต่อไปข้อที่3การทำงานร่วมกันนะครับ การทำงานร่วมกันถือว่า เป็นเรื่องที่สำคัญ นะเพราะว่ามนุษย์ถือว่าเป็นไม่สามารถที่จะอยู่คนเดียวได้ นะมนุษย์จะเป็นสัตว์สังคมอยู่ร่วมกันเป็นสังคมฉะนั้นนะครับ การทำงานร่วมกันจึงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าทีมเวิร์กนะเล่นกีฬา ถ้าเปรียบเสมือนกีฬาก็เป็นกีฬาประเภททีม นะถ้าต่างคนต่างเล่น ต่างคนต่างไม่ทำตามแผนไม่ทำตาม ข้อที่ตกลงเอาไว้นะครับก็ไม่ประสบความสำเร็จแต่ว่าถ้าทีมไหนกลุ่มไหนนะครับทำตาม ข้อที่ตกลงกันไว้แบ่งหน้าที่กัน เล่น กองหน้ากองหลังกองกลางนะทำนั่นทำนี่วาดภาพเขียนหนังสือพรีเซนต์นะครับ กลุ่มนั้นก็จะมี ความสำเร็จนะครับอันนี้คือการทำงานกลุ่มนะ ต่อไป ข้อที่ 4 การพัฒนากายและพัฒนาจิตนะครับ ครูสงกรานต์จะพูดเสมอว่ากาย ใจเป็นนายกายเป็นบ่าว นะฉะนั้นนะครับกายและใจของเราจึงมีความสำคัญโดยเฉพาะใจ นะอย่าทำให้เรา โศกเศร้าอย่าทำให้เรา อารมณ์เสียอย่าทำให้เราอารมณ์ไม่ดีนะครับมันจะส่งผลกระทบต่อระบบต่างๆในร่างกายนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเราหงุดหงิดโวยวายเศร้าใจนะก็ไม่มีอารมณ์ที่จะรับประทานอาหาร นะ ระบบต่างๆในร่างกายก็ทำงานผิดปกตินะครับ นะครับอันนี้คือการพัฒนากายและพัฒนาจิต นะครับเราต้องรู้จักหมั่นตรวจสุขภาพกายและสุขภาพจิตนะและพัฒนาไปด้วย สุขภาพกายทำยังไงบ้างก็คือการออกกำลังกาย หรือว่าหมั่นตรวจสุขภาพ ทางโรงเรียนครูก็เห็นทุกปีที่มาตรวจสุขภาพ สุขภาพฟันสุขภาพ ช่องปาก มาฉีดวัคซีนบ้างนะครับ แล้วก็ฝึกพยายามพัฒนาจิตด้วยก็คือทำอะไรครับก็คือฝึกสมาธินะถ้าใครฝึกสมาธิเป็นประจำดีมากดีเยี่ยม เพราะว่าสมาธิถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับถือว่าเป็นการพัฒนาจิตใจของเรานะครับ อันนี้คือการส่งเสริมและพัฒนาตนเองให้เจริญเติบโตตามวัย นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับครูก็มาสอนพวกเราเพียงเท่านี้นะครับ หลังจากนี้นะครับถ้านักเรียนดูคลิปเสร็จ ดูวิดีโอนี้เสร็จให้ลงชื่อใต้คลิปด้วยนะครับครูจะได้รู้ว่าใครดูหรือยังนะครับส่วนใหญ่เห็นแต่สรัญญานะครับลงชื่อคนเดียว ฉะนั้นนะครับใครทำอย่างไรก็จะได้อย่างนั้นนะเดี๋ยวใครไม่มีงานอะไรสักอย่างครูก็จะให้ติดศูนย์นะครับ สำหรับคลิปนี้ครูก็ขอมาสอนพวกเราเพียงเท่านี้นะครับให้พวกเราไปศึกษาเนื้อหาเพิ่มเติมในหนังสือสุขศึกษาและพละศึกษาหน้าที่ 38 นะครับและ 39 ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ